พรรครวมไทยสร้างชาติเขาปราศัยช่วงหนึ่งบนเวทีพลเอกประยุทธ์ได้มีการเอ่ยถึงนโยบายของพรรคเพื่อไทยกระเป๋าตังค์ดิจิตอลว่าเสี่ยงที่จะทำให้ประเทศพังการเงินการคลังในประเทศตอนนี้เหลือน้อยแล้ว ในฐานะที่ เปิดนโยบายนี้ด้วยตัวเองมีความเห็นยังไงบ้างคะ
ก็ท่านก็คงมีความเห็นของท่านไปนะครับแต่ว่า ก็อย่างที่ผมเคยเรียนไปแล้วว่า8ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราบอบช้ำเยอะ นะครับเราต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งยิ่งใหญ่ นะครับคอยหยอดน้ำข้าวต้มไปเรื่อยๆทีละ500ทีละ1,000 2,000เนี่ยมันไม่มีการกระตุ้นเกิดขึ้น นะครับพี่น้องประชาชนต้องการความช่วยเหลือเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ย10,000 บาทเนี่ยเราไม่ใช่ว่าเราไม่มีที่มาที่ไป นะครับการที่เราออก นโยบายนี้ออกไปเรามั่นใจว่าเราจะมี เงินกลับคืนสู่คงคลังได้จากภาษีแวตภาษีมูลค่าเพิ่ม
อืม
ภาษีนิติบุคคลการบริหารจัดการงบประมาณปีหน้าซึ่งยังไม่ได้ผ่านสภา ซึ่งถ้าเกิดทางพรรคเพื่อไทยได้รับความไว้วางใจให้เข้ามาเป็นรัฐบาลเนี่ยเราเชื่อว่าเราจะสามารถบริหารจัดการงบประมาณได้แล้วก็สามารถรีดงบประมาณประมาณ
อืม
200,000 กว่าล้านมาจากงบประมาณปี 67 ได้นะครับ
ครับ
หลายๆอย่างนะครับเราคิดว่าเราบริหาร
อืม
พลเอกคือนโยบายยังไม่ได้เริ่มทำแต่พลเอกประยุทธ์ออกอาการความเป็นห่วงบอกว่ามันประเทศมันเสี่ยงขนาดนี้แล้วคือดูพลเอกประยุทธ์ดูจะห่วงใย
จัดการได้ ผมว่าเราคิดใหญ่เราทำเป็น
ไม่หรอก
นะครับเราคิดใหญ่เราทำเป็นนะครับ
ใช่ใช่ ผมว่าท่านห่วงเพราะท่านคิดถึงว่าที่ท่านสร้างหนี้ไว้มากมายมากกว่าครับ นะฮะก็เลยเป็นห่วงว่าจะไม่สามารถจะกู้ได้แต่เพื่อไทยคิดว่าไม่มีปัญหานะคือถ้าท่านไม่สร้างหนี้ไว้มากมายอย่างนี้เราก็คงไม่ต้องคิดนโยบายอะไรที่จะ ทำให้ประเทศดีขึ้นอย่างที่เป็นอยู่ในปัจจุบันครับ
ท่านนายกยกตัวอย่างอะค่ะว่าหลายประเทศที่ใช้เงินสกุลดิจิตอลอะค่ะมันทำให้หลายประเทศที่นำมาใช้มันล่มสลายไปเขาก็เลยเตือนมาทางพรรคเพื่อไทยค่ะ
อืม
ผมว่าท่านเขาไม่เข้าใจ
อืม
ว่าสิ่งที่เราทำคืออะไร
อืม
นะครับผมแนะนำให้ท่านไปอ่านแล้วทำความเข้าใจให้ดีแล้วกัน
ใช่ อืมอืมอืมนั่นแหละถูกต้อง
นะครับ
ค่ะ
อืม
ขณะที่กกตเองก็ขอให้ทางพรรคเพื่อไทยมาชี้แจงนโยบายรวมถึงแหล่งที่มาของเงินด้วยค่ะ
เป็นธรรมดาอยู่แล้วครับคณะกรรมการบริหารทางของพรรคเราคณะกรรมการเศรษฐกิจ ทางกฎหมายเรากำลังเตรียมเอกสารอยู่นะครับยินดีครับเพราะว่าก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายดีว่าทางเรียกมาชี้แจงก็จะได้มีการเปิดเผยเลย นะครับเป็นกิจลักษณะทุกคนจะได้รับทราบกันเท่าเทียมกันนะครับ
ประเด็นนี้เนี่ยเราได้เสนอไปตามมาตรา 57 แล้วนะครับในเชิงของนโยบายในการที่เราจะประกาศนโยบายเนี่ยผ่านกรรมการบริหารและก็แจ้งกกต.ไป แต่เพียงรายละเอียดนะครับที่เขาต้องการเพิ่มเติม ในรายละเอียดว่าที่มาของแหล่งเงินเนี่ยให้ระบุให้ชัดไปว่าจะมาจากตรงไหนอย่างไร ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นไปตามกฎหมายนะครับ เราเองก็ยินดีปฏิบัติตามนั้นอยู่แล้วนะครับ ไม่เป็นปัญหาอะไรครับ
ผมขออนุญาตเรียนเสริมนิดนึงนะครับว่าจริงๆแล้วพรรคเพื่อไทยได้มาบริหาร จริงๆแล้วอย่างที่หลังจากการเลือกตั้งวันที่14แล้วเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าเรา ต้องทำให้ได้ เราคิดใหญ่เราทำเป็น นะครับไม่ใช่ว่ากลับมาอีก 5-6 เดือนแล้วมาอธิบายว่าทำไมถึงทำไม่ได้
ใช่
ผมว่าเรา มั่นใจครับในอดีตเราเองเราก็เต็มที่มาโดยตลอดแล้วก็ทำได้มาโดยตลอดนะครับ
หนี้สาธารณะของไว้จะไม่เป็นปัญหาต่อนโยบายของพรรคเพื่อไทยใช่ไหมคะ
จะบอกอย่างนั้นก็ไม่เชิงนะครับมันก็เป็นปัญหาแต่เราแก้ไขได้ครับ <laughs> เราอาสาเข้ามาแก้ไขปัญหาครับ ที่คนอื่นทำไว้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ที่ต้องแก้ไขกันไป
เท่ากับว่าเราจะเข้ามาฟื้นไม่ใช่เข้ามาพังใช่ไหมฮะ
แน่นอนครับแน่นอนครับ ทุกอย่างที่เพื่อไทยทำนะฮะเพื่อไทยคิดก่อนทั้งสิ้นนะครับคิดกันอย่างดีแล้วถึงจะทำ นะครับแล้วก็ไม่ใช่ทำเฉพาะในส่วนที่จะเห็นนี่เท่านั้นเองเราทำเพื่อแก้ปัญหาที่รัฐบาล ที่แล้วเนี่ยได้สร้างปัญหาไว้ให้กับประเทศด้วยครับ
อาจารย์คะการที่กกตเขาเรียกเราไปชี้แจงเรื่องนโยบายนี่จะไม่ทำให้นโยบายของเราสะดุดหยุดลงใช่ไหมคะไม่มีปัญหาใช่ไหมคะอาจารย์
ผมคิดว่ามีปัญหานะครับ
ตัว
ชี้แจงไม่ใช่แก้ไข
เราชี้แจงได้เท่านั้น
กกต.
ชี้แจงครับ
ชี้แจงได้เท่านั้น
เนี่ยเขาไม่มีอำนาจที่จะไปอนุญาตอนุมัติในเรื่องของนโยบายนะครับเพียงแต่เขาทำตามข้อกฎหมายว่าให้แจ้งเขาทราบ เรื่องที่กฎหมายบัญญัติไว้เท่านั้นเองนะครับเรื่องที่มาของแหล่งรายได้ผลกระทบที่จะเกิดขึ้นนะครับผลสัมฤทธิ์ที่จะเกิดขึ้นแล้วก็แจ้งไปตามนี้นั่นเอง
ใช่
ไม่ได้
ตอนนี้ก็คือชี้แจงเรียบร้อยแล้วหรือว่าอยู่ระหว่างการดำเนินการนะคะ
ในรายละเอียดอยู่ระหว่างการดำเนินการนะครับ แต่กรอบใหญ่เนี่ยเราแจ้งไปแล้ว ก่อนที่เราจะประกาศเราแจ้งไปแล้วนะครับ
คุณเศรษฐาคะนโยบายอันนี้เป็นนโยบายอันใหม่เนี่ย